แสดงได้ไหม
แสดงเรื่องอะไรอ่ะให้ฉันเป็นอะไรอ่ะ
เป็นรถ
แจ็ค <laughs> ไม่นะแจ็ค เธอต้องไม่เป็นอะไรนะ ที่รัก ก็เธอบอกฉันเองอ่ะ เธอโดดฉันโดด <laughs> พระเจ้า อย่าเอาแจ็คไป ข้าต้องการแจ็ค ข้าต้องการแจ็ค
แล้วทำไมเรา
ถือแมมกับคิงอยู่
แสดงได้ไหม
แสดงเรื่องอะไรอ่ะให้ฉันเป็นอะไรอ่ะ
เป็นรถ
ไม่ใช่เป็นฐานุนนะ เป็นรถ
เป็นรถ
เอาฉากไหนอ่ะ
เอาฉากสุดท้ายเลยเรือไททานิกวิ่งผจญภูเขาน้ำแข็งเสร็จแล้วเรือหักกลางทุกคนก็จมลงไปในน้ำอ่าแจ็คก็จมลงไปในน้ำน้ำทะเลเย็นมาก ทุกคนหมดสติ โรถข้ามควรร้องหาแจ็ค ใส่อารมณ์ด้วยใส่อารมณ์ไว้เออใส่อารมณ์ดีมากใส่อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงเออ เติมน้ำตาน้ำเติมเออเออดีมากเลยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้
ใช้ได้ที่ไหนเป็นห้อยแล้วเอาไหม
แม่นะมาพจมานแล้วนะพาเนี่ยออกพจมานถว่างวงแล้ว ธรรมดาธรรมดาแล้วมีไดล็อกมาด้วย action
แจ็ค แจ็ค <laughs> ไม่นะแจ็ค เธอต้องไม่เป็นอะไรนะ ที่รัก ก็เธอบอกฉันเองอะ เธอโดดฉันโดด <laughs> พระเจ้า อย่าเอาแจ็คไป ข้าต้องการแจ็ค ข้าต้องการแจ็ค
แล้วทำไมเรา
ถือแมมกับคิงอยู่
น่ะน่ะน่ะ มีที่แม่กับคิงอยู่พระโธหมดกันเลย แม่กำลังหนังกำลังเศร้าเลยฮะ
นั่นน่ะสิฮะ
หมดเลยซีเรียสเลยฮะ
เออ
แล้วใครเอาเข้าไปฮะใครเอาเข้าไปใครเอาแจ็คไป เล่นกันแค่นี้ เอาไพ่มานับใหม่
เข้าใจผิดแล้ว
ไม่ฮะ
ค่อยมาหาแจ็คดอสันไม่ใช่แจ็คโพดำ
เออเล่นผิด่พาดนี่
แม
เสียอารมณ์เอานิดนึงเออใครใครใครได้อ่าหนูหนูหนูหน่อยอ่ะเออนิดนึงแฟนให้มาเมื่อกี้นี้
นิดหน่อย
ขอฟังเพลงอะไรเมื่อกี้เนี่ย อ๋อปูอัด
ปูอัด
ร้องไปแล้ว
งั้นกินหน่อย
เออนิดนึงอ่า
อะตั้งอะชี ตั้งตั้งชีชี พี่ขอแก้วฮะ
โอ้ยหมดกันนะโทอาตังอาชิเลยไม่ได้เลยที
โทษทีเจ้าเลย
แม่เธอฮะ
อ่ะอีกหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้หมดเลยจะเอาไม่พอแล้วไม่แล้วฮะพี่
ไม่ไม่
พี่ ไม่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 เอาเอาเอามาก็ดี
ไม่เอา
โอ้โอ้ขอบคุณพ่อพี่พอขอบคุณมากฮะพอแล้วครับแม่มาวิลล่าแล้วสบายใจเห็นไหม
ฮะวิลล่า
อาหารการกินอร่อยอร่อย เหมือนบ้านเราโอ้ฟางฝาง
สมบูรณ์เลย อืม
มากมายเออ
ขอร้องเพลงมั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอร้องเพลง
เดี๋ยวขออีกนิดนึงขอนี้ไม่แน่อาจจะมาก็ได้ อะตัง Thank you, you must your smile the Lord church living in the Bangkok. It's now your smile ring beer what is done.
มาได้ไง
You love me, you now you can living in the Bangkok, you smile the Lord church now. Never come to down.
เออ เขาดนตรีเขาส่งแล้วนะฮะ
This time.
ดนตรีเขาส่งแล้วครับ
I will tell last reader what I love you. I will tell your leader not about you. Feel my heart is crying. I take away all my gratitude. Let away the what to do.
ขอบพระคุณมากครับไมแก้ว
And the man is always at the bayou. And the man is nowhere.
เหมือน
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
เป็นไงฮะ
โอ้ยร้องอย่างนี้เราจะตัวใหญ่เจ็บคอ โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว
เอาอีกหน่อยนึง
เออดีเหมือนกัน
เอาอีกนิดนึง
นิดนึงไม่เอาแล้วไม่ไหวแม่ขอบคุณมากครับที่ให้นะจริงๆจะให้เสียงดีกว่านี้ ไม่ไหวเจ็บคอ
ท่านจะได้รับความสนุกสนานแบบนี้ที่นี่ที่เดียวที่ช่อง Right Comedy อย่าลืมนะครับ กดไลค์ส่งแชร์อุ้ยกดไลค์กดแชร์กันด้วย กดเลยครับ ตึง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 กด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 แชร์กันไป ที่นี่คือ Right Comedy ครับ